ทีมไหนบ้างจะผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เข้าสู่ครึ่งหลังของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ ตารางแข่งขันเริ่มชัดขึ้นแล้วว่าใครอยู่ ใครร่วง และใครกำลังถือแต้มสำคัญใน 2 เกมสุดท้าย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมอย่างเป็นระบบ แยกทีละกลุ่มตามโอกาสจริงในสนาม โดยเอาเฉพาะทีมใหญ่ ๆ
ทีมที่ใกล้การันตีเข้ารอบโดยตรง ท็อป 8 เริ่มจากกลุ่มทีมใหญ่ที่โครงสร้างเกมรุกรับชัดเจน ฟอร์มสม่ำเสมอ และมีคะแนนมากพอจะรักษาอันดับท็อป 8 ได้ในทางปฏิบัติ
อาร์เซนอลคือทีมที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ เล่นด้วยระบบที่คงเส้นคงวา แนวรุกมีความหลากหลาย และเก็บแต้มได้เต็มทุกนัด ลุ้นเป็นจ่าฝูง UCL โดยอีก 2 นัดเจออินเตอร์มิลานกับเครัต ตามด้วยบาเยิร์น PSG แมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงอตาลันตา อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด และแอตเลติโกตามอันดับ
Boiling with disappointment and anger เหมือนกับเขาถูกโยนอยู่ใต้รถบัส
2. ทีมใหญ่ที่ต้องลุ้นและยังไม่ปลอดภัย กลุ่มนี้คือทีมที่ศักยภาพดี แต่ผลงานไม่สม่ำเสมอ บางทีมขาดความคม บางทีมปัญหาเกมรับยังแก้ไม่ขาด แม้อยู่ในกลุ่มเพลย์ออฟ แต่ช่องว่างคะแนนห่างจากโซนตกหล่นยังไม่มาก
ลิเวอร์พูลเป็นตัวอย่างชัดเจน เล่นดีบางช่วงแต่เสียแต้มง่ายในเกมที่ควรเก็บ
เชลซีและนิวคาสเซิลมีปัญหาความต่อเนื่องของเกมรุก ส่วนสเปอร์สแม้รูปแบบการเล่นชัด แต่การปิดเกมยังไม่เด็ดขาด และที่น่าห่วงที่สุดคือบาร์เซโลนาแม้คุณภาพผู้เล่นไม่ด้อย แต่การเล่นเกมใหญ่ยังไม่นิ่ง โอกาสหลุดจากเพลย์ออฟยังมี ถ้าหนึ่งในสองเกมสุดท้ายพลาด
ทีมที่เสี่ยงตกรอบสูงสุด ทีมที่แพ้บ่อยๆ ฟอร์มไม่ดี เช่นเบนฟิก้า ที่ผ่านเพลย์ออฟมาเล่นได้ แต่เก็บแต่เพียง 6 แต้ม โดยห่างจากเพลย์ออฟ 1 แต้ม อาแจ็กซ์ปีนี้ใน UCL โชว์ฟอร์มได้แย่มาก 6 นัด ชนะเพียง 1 นัด อยู่อันดับที่ 34
บทสรุป โครงสร้างภาพรวมตอนนี้แบ่งเป็น 3 ระดับชัดเจน ระดับที่พร้อมเข้ารอบ อาร์เซนอล บาเยิร์น แมนซิตี้ PSG ระดับต้องลุ้นผ่านเพลย์ออฟ ลิเวอร์พูล บาร์ซ่า เชลซี สเปอร์ส ระดับเสี่ยงตกรอบ ทีมโซนล่างที่แต้มเฉือนกันทุกจุด สิ่งที่น่าสนใจคือ ระบบใหม่ทำให้เกมทุกแมตช์มีค่ามหาศาล ความผิดพลาดเพียงเกมเดียว อาจทำให้ทีมใหญ่หลุดจากเส้นทางทันที และนัดที่ 7-8 จะเป็นเกมที่ตัดสินชะตาอย่างแท้จริงว่า ใครจะไปต่อ และใครจะหยุดแค่รอบลีกเฟส